สิ่งที่หลายคนมักคิดกันก็คือรวยเพราะว่าเจอหุ้นเปลี่ยนชีวิตเจอหุ้น 10 เด้งความเป็นจริงก็คือ 75% ของคนที่เป็นมหาเศรษฐีถ้าคิดเป็นเงินบาทคือกว่า 30 ล้านบาทเนี่ยเขารวยได้เพราะว่าเขาลงทุนแบบสม่ำเสมอและลงทุนระยะยาวด้วยนะคะไม่มีเศรษฐีคนไหนเลยใน 10,000 คนนะคะที่บอกว่าเขารวยได้เพราะหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าการที่จะ ลงทุนให้สำเร็จเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ 3 อันดับแรกที่ทำให้เกิดความร่ำรวยขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าคุณจะร่ำรวยได้มันไม่ได้เกิดจากว่าคุณเบสหรือว่าคุณชี้เป้าไปหุ้นตัวไหนหรือสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเพียงอย่างเดียวแล้วก็หวังว่ามันจะสร้างเงินก้อนใหญ่มหาศาลแต่การลงทุนแบบ consist นะคะหรือว่าการลงทุนแบบสม่ำเสมอแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยใส่ใจกับการลงทุนระยะยาวคือไม่เคยที่จะเปลี่ยนแปลงเป้าหมายเลยนะคะคือระหว่างทางเขาก็ยัง continue หรือว่ายังลงทุนแบบต่อเนื่องนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นมหาเศรษฐีได้แต่ไม่ได้แย้งนะคะถามว่ามีคนที่รวยเพราะว่าเจอหุ้น10เด้งเจอหุ้น20เด้งหรือว่า100เด้งไหมมีค่ะแต่คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มน้อยนะคะมาดูหน่อยว่าไอ้ความเป็นไปได้ที่เราจะเจอแบบนั้นจะโชคดีแบบนั้นหรือจะทำงานหนักจนกระทั่งหาหุ้นที่ดีแล้วก็เปลี่ยนชีวิตได้แบบนั้นเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนดังนั้นเรามาดูทางสายกลางไหมทางที่ใครๆก็ทำได้เราลงทุนแบบสม่ำเสมอต่อเนื่องเหมือนคนกลุ่มใหญ่ที่เป็นมหาเศรษฐีได้ด้วยการทำผลตอบแทนที่สม่ำเสมอและลงทุนในระยะยาวนั่นเองค่ะ